นิทานเรื่องความกล้าหาญของกระต่ายน้อย ในป่าทึบที่มีต้นไม้ใหญ่และแม่น้ำไหลผ่านมีกระต่ายน้อยชื่อว่า กระต่ายขาว เขาเป็นกระต่ายที่ขี้อายและกลัวทุกอย่างตั้งแต่เสียงฟ้าผ่าไปจนถึงเงาของตัวเอง วันหนึ่งขณะที่กระต่ายขาวกำลังนอนอยู่ในโพรงใต้ต้นไม้เขาได้ยินเสียงดังจากที่ไกลๆเสียงนั้นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว เสียงนั้นคืออะไร เขาถามตัวเอง กระต่ายขาวตัดสินใจที่จะไม่ออกจากโพรงแต่ในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงร้องเรียกจากเพื่อนๆในป่าช่วยเราด้วย มีสัตว์ร้ายเข้ามาเสียงเพื่อนๆดังขึ้นมา กระต่ายขาวรู้สึกใจสั่นเขารู้ว่าต้องมีคนช่วยเพื่อนแต่เขาก็กลัวเกินไปที่จะออกไปเผชิญหน้ากับอันตราย ในขณะที่กระต่ายขาวกำลังคิดเขาเห็นเจ้านกตัวหนึ่งชื่อว่านกฟ้า เขาเป็นนกที่กล้าหาญและชอบช่วยเหลือเพื่อน นกฟ้า ช่วยบอกฉันเถอะว่ามีอะไรเกิดขึ้น กระต่ายขาวถามด้วยความกังวล มีหมาป่าตัวหนึ่งเข้ามาในป่า มันทำให้สัตว์ทุกตัวกลัวและซ่อนตัวกันอยู่ นกฟ้าตอบ กระต่ายขาวรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เขาต้องตัดสินใจถ้าฉันไม่ช่วยเพื่อนๆวันนี้อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว เขาพูดในใจ เมื่อคิดได้กระต่ายขาวเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเขาออกจากโพรงและวิ่งไปหาสัตว์อื่นๆที่กำลังหลบซ่อนอยู่ เราต้องร่วมมือกัน เราจะไม่ให้หมาป่าทำร้ายเราเขาพูดด้วยเสียงดัง สัตว์ทุกตัวเริ่มรู้สึกมีแรงบันดาลใจจากความกล้าหาญของกระต่ายขาวพวกเขาตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับหมาป่า เมื่อหมาป่ามาถึงพวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากระต่ายขาวนำกลุ่มสัตว์ทั้งหมดและพวกเขาเริ่มร้องเสียงดังเพื่อสร้างความกล้าหาญและกำลังใจ หมาป่าตกใจเมื่อเห็นสัตว์มากมายรวมตัวกันและเมื่อเห็นกระต่ายขาวที่กล้าหาญมันก็เริ่มลังเล พวกเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นของฉันแล้ว หมาป่าคิดในใจ เมื่อหมาป่าตัดสินใจที่จะถอยกลับไปสัตว์ทุกตัวต่างปรบมือและแสดงความยินดีเราทำได้แล้ว ขอบคุณกระต่ายขาว พวกเขาตะโกนด้วยความดีใจ กระต่ายขาวรู้สึกภูมิใจในตัวเองเขาได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ใช่แค่การไม่มีความกลัวแต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัวเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แง่คิด ความกล้าหาญสามารถเกิดขึ้นได้แม้ในตัวที่อ่อนแอและการช่วยเหลือเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวในวันนี้ที่ทางเราได้นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วถ้าเกิดถูกใจเรื่องราวสนุกแบบนี้อีกช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้กับทางช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ